เปิ้ลก็ว่าละออนไฟฟ้ากวนนะ
ครับผม
เพราะอาจารย์มันกวนจะอี้นะกะ
อันนี้ผมต้องมองไหนเนี่ยมองคุณหรือว่ามองกล้อง
มอง มองกล้องกะไอ้
อ๋อ อยู่ในวงการบันเทิงอยู่แล้ว
เออแล้วเนาะ
มีกล้อง โอ้อูเมือง
อู้เมืองเลย
โอ้อูเมืองครับเนาะ
เออ
รหัสเนี่ยฮะ ATM อ๋อ
<laughs> สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เรื่องราวเจ้าเทคโน EP 2 นะครับผม วันนี้แขกรับเชิญของเฮา เด็ดแน่นอนนะครับผม คนนี้เจอกันบ่อย เจอกันเมิน เจอกันทุกที่นะครับผม สวัสดีครับอาจารย์เพลิน
สวัสดีครับผมอาจารย์เพลิน จันทร์สุยะครับผมเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรวิศวกรรมไฟฟ้าครับผม มีตำแหน่งเป็นหัวหน้าหลักสูตรครับของเราก็ต้องไต่เต้าขึ้นมาตามลำดับนะครับเนาะ
อ๋อดับแดงไมโปรโมทเป็นผู้ช่วยคณบดีนี่
ครับผม ครับ
อาจารย์เพลินอยู่มทรล้านนา อยู่เทคโนมาเมินหรือยัง
อยู่เมืองครับผม
กี่ปีแล้วอ่ะ
โอ้ปี2548ครับผม
อันนี้คือไม้อะ
มาทำงานใหม่
มาทำงาน แล้วยินข่าวแล้วอยู่สมาคมศิษย์เก่าด้วยปะเจกะ
ๆอ๋อครับผมก็พอดีจบปวส ไฟฟ้าจากที่นี่ครับผม
อ๋อเจ้าปวสไฟฟ้าที่นี่
ครับ
อ๋อรหัสบอกได้ก่อน
รหัสเนี่ยนะ ATM อ๋อ
<laughs> เปิ้ลก็ว่าละออนไฟฟ้ากวนนะเพราะอาจารย์มันกวนจะอี้นะกะเออเดี๋ยวจบรหัสอย่างครับ
ครับผม
อาจารย์
C2ครับ
42
ครับ C202012014ครับผม
โอ้โหสุดยอดเน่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 เอออาจารย์เพลินตอนนั้นจบปวสไฟฟ้า
ใช่ครับ
แล้วไปเรียนที่ไหนต่อ
อ๋อไปเรียนที่ ธัญบุรีครับผมคลองหกครับ
อ๋อ โอเคแล้วยุคมอในยุคนั้นเป็นจะได้พอ
ก็ ก็ตั้งแต่โมพวกผมเขาจบไปก็เจริญขึ้นเยอะครับผม
<laughs> ได้ยินข่าวว่ายุคนั้นยุคดินแดงเนี่ย
เพราะว่า ใช่ใช่ครับเพราะว่าจะเป็นถนนลูกรังครับผมแล้วก็จะเป็นช่วงฤดูฝนก็จะเป็นโคลนครับผมหรือว่าภาษาเมืองเราฮ้องว่าขี้เปอะครับเนาะ
อ๋อ เออแล้วอันไหนอาจารย์เพลินก็แบบอยู่ในทุกยุคทุกสมัยของเทคโนเลยอะกะ
ใช่ใช่ครับผมก็เห็นปรากฏการณ์หลายๆรุ่นครับผม ยุคแตะกอนที่มีปวส กับปตรีนะครับผมที่เปิด
เฮ้ยกัน
หลักสูตรเยอะๆนะครับ
อ่าคนเยอะ
ก็เยอะเยอะนะครับโอ้เกือบ3-4 พันนะครับผมครับ
กันเต็มเนี่ยนะโอ้อ๋อก็สอนมายาวนานมากเนี่ยก็ครับผม
ครับ ครับ
เออแล้ว มาเดียวก็ยังสอนอยู่
อ๋อประเดี๋ยวผมได้สอนมาสัมภาษณ์คุณเนี่ย
<laughs> กวนเนาะ
สอนอยู่ครับสอนอยู่ครับ
สอนอยู่นะครับผมมาเดียวสอนวิชาอย่างห้อง
โมสอนโมเครื่องจักรกลไฟฟ้าแล้วก็ ปฏิบัติเครื่องจักรกลไฟฟ้า machine เอาภาษาอังกฤษผมเนาะ machine หนึ่งเออ
อ่า
machine one machine two นะครับผม
อ๋อ อาจารย์เพลินผมถามหน่อยสิ สอนมาหลายรุ่นขนาด มีเรื่องราวประทับใจก็ที่อยากจะเล่าให้ฟังเนี่ย
อ๋อก็รุ่นที่เปรี้ยวสุดๆนะครับผมก็รุ่นที่ทำมือ ผมนี่ต้องไป เยือนโรงพักนะครับผม
นี่คุณไปกับผมนี่
เออใช่ใช่ใช่
เพื่อนก็ผมไปเนาะ
ใช่ใช่ครับผม
ตีลูกที่เขาตีกันนะนะ
อ่าครับผมเข้าใจผิดกัน
เข้าใจผิดกันไหมเนาะเขาต้องไปเคลียร์กันถึงโรงพักเลยเนาะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
เออยุคนั้นนี่
โอ
ละออนเขาก็
้
หมอก็นักเนาะ
ครับครับยุคมันครับมันจะเป็นยุคที่ตอนนั้นที่มีคนเยอะๆเออมันอาจจะทำให้เขามารู้จักกันเนาะ
กะ อ่าอ่าอ่า
เออ
ก็เลยแบบมีกิจกรรม
กิจกรรมที่ไปต้องสร้างความรู้จักกันนอกสถานที่ <laughs> ใช่คำนี้เนาะ
<laughs> เออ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 แล้วเนาะ คือเรามีลูกศิษย์คนไหนที่แบบมีภาพจำเหรอมีภาพจำจำชื่อลูกศิษย์หรือไออย่างได้ก่อนที่แบบว่าเออที่อยากจะแบบพูดถึงอยากเลือกมาสักคนเนาะ
อ๋อ รุ่นแรกๆครับผม
คือภาพจำเรื่องความตั้งใจเรียน
ตั้งใจอาจจะสนิทกันเพราะว่าเขาก็ห่างผมประมาณ3 ปี
อ่าอ่า
อาจจะ
แล้วเป็นไหน
เออเดี๋ยวเขาจะชื่อปิยพงษ์ฟองฟูอันนี้
ปิยพงษ์ฟองฟู
พอดีได้เห็นการเติบโตของเขาตัวเองเนี่ย
อ๋อแล้วประเดียวเป็นไหนนะ
ตรงนี้รู้สึกว่าจะเกษียณก่อน เกษียณการทำงานแล้ว
เกษียณกันอันหมายความว่า
ก็อายุห่างเขาประมาณ3 ปีอะตอนนี้เขาประมาณสี่
คือเยอะกว่าเขาหรือน้อยกว่าเขา
น้อยกว่ากัน
น้อยกว่าเขา3 ปี
40 ปีแล้วก็
เกษียณแล้ว
ได้อยู่บริษัท ญี่ปุ่นนะครับผมแล้วก็ทำงานเก็บเงิน วางแผนการเงินดีเนาะเขาก็เลยลาออกมาใช้ชีวิตแบบ
เออ slow life
เออ ประมาณนี้ครับผม
โหชีวิตที่เขาไปฝันเลยนะ
ขับขับรถส่งลูกไปโรงเรียนอย่างเดียวทุกวันนี้ส่งไว้หน้าเหมือนอ่ะ
โอ้ยเนาะ
เออครับครับก็ กว่าเขาจะเกษียณก็10 กว่าปี
เขาจะ เออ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 เฮลเฮลเหรอเฮลเฮลเหรอมีเฮลเฮลแต่นึกถึงไข่เฮลเฮล
ครับผม เที่ยวเที่ยวดิส่วนใหญ่ผมว่าไฟฟ้ามันน่าฮักทุกคนครับบ่ค่อยมี
อาจารย์เพลิน เอาน็อตเชื่อไหมว่าไฟฟ้าไม่เฮลอ่ะ
น่ารักทุกคนเหมือนเดิม
เออแล้วลูกศิษย์ที่เป็นสายมิตรภาพเหรอที่สายมิตรภาพไปไหนมาไหนยังปิ๊กมาแอลหาอยู่ตลอดอ่ะไอ้นั่นอ่ะไอ้นั่นอ่ะ
ไอ้นั่นนะ
ไอ้นั่นอ่ะไอ้นั่นอ่ะไอ้อย่างเนาะ
นันทนนท์
อี
นันทนนท์ยอดสัมมนา
อี
พี่นางนะ
เออพี่หนานพี่หนานเออมามันเนาะ
อ๋อครับผม ครับครับ
มาอย่างเริ่มเหลือนะ
อ๋อพอดีเขาทำงานอยู่ครับการไฟฟ้าครับผมเขาก็อาจจะมาสำรวจเป็นห่วงเป็นใยเรื่องระบบไฟฟ้าของมอเขา นะครับเดี๋ยวก็จะได้ขอความอนุเคราะห์เขา
อี
หลังที่เขาประสบปัญหาไฟฟ้ามาสองสามวันนี้หน่อย
แล้วอาจารย์เพลินเฮียนตีนี่เนาะเคยเฮียนตีนี่
ครับ
ไปเฮียนแล้วก็ไปเฮียนต่อแล้วก็ปิ๊กมาทำงานตีนี่
ใช่ใช่
อืม ภาพประทับใจของเทคโนเป็นจะไดพ่อง
ก็เป็นสถานที่ที่ให้โอกาสกับคนในพื้นที่
อืม
ซึ่งมันเหมือนยุคเขาที่ต้อง ออกจากบ้านไปเรียนแถวเมืองใหญ่ๆเนาะมันก็ต้องออกบ้านไปบางคนก็ต้องไปเรียนเชียงใหม่ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย
อ่า
มันก็บ่ค่อยมีที่เรียนเนาะสำหรับแต่ก่อนรุ่นเรา
อ่า
ก็ตอนนี้ก็เชียงรายเราก็มี ที่เรียนหลายที่
ครับ
ซึ่งเทคโนก็จะเป็นแบบว่า ถ้าเหมือนรถยนต์ก็จะเหมือนโตโยต้าอีซูซุคือว่าเป็นแบบว่า บ่ต้องเลิศหรูถึง Mercedes-Benz หรือว่า BMW
ก็สามารถขับเคลื่อน
ขับเคลื่อนไปได้
ไปได้นี่เนาะครับผม
ขับเคลื่อนไปได้ก็ ใช้ชีวิตให้มัน ใจต้นทุนให้มัน เหมาะสมกับ ผู้ปกครองที่เพิ่นจะส่งเสียเราเรียนได้
ครับหมายความว่ามาอยู่ที่นี่เนี่ยต้นทุนในการดำรงชีวิตในการใจต่างๆเนี่ย
ครับครับ
บ่ต้องสูงเต่าเมืองใหญ่ๆแต่ว่าก็ได้ความรู้ได้ประสบการณ์ชีวิตและลูกศิษย์ของเขาก็ได้ไปทำงานดีๆเช่นเดียวกัน
ใช่ใช่ อืม เช่นเดียวกันเช่นเดียวกัน
ไม่ก็
ครับ
เออ
ถึงเวลาเราไปเรียนนี่ ต้องพูดนะอากาศมันก็
มันจะดีเหมือนบ้านเฮานะเออบ้านเฮาดีกว่าเยอะเลย
เป็นเลยเนาะ ใช่ใช่ ครับ
โอเคครับสุดท้ายนี่ครับอาจารย์เพลิน
ครับ
ผมฝากหน่อยว่าถ้าสมมุติว่าตอนนี้น้องๆหลายคนที่ดูคลิปเฮาอยู่เนี่ย
ครับ
สนใจ อยากจะมาเรียนเทคโน
อ่า
หรือกำลังลังเลอยู่จะเฮียนไหนเฮียนดีไปเฮียนดีเลือกนี้ดีก็อยากอาจารย์เพลินจะบอกน้องๆว่าจะได้
ครับผม ครับผม ดีครับ
เออ
ดีครับดีครับ ก็คงต้องเอาความพร้อมของตนเองว่าครับผมจริงๆมองเขาอาจจะดูเออนะครับอาจจะดูเออ <laughs> แต่ถ้ามาของเขาแล้ว เขาติดถนนนะฮะเขาติดถนนมันต้องเข้าไปลึก นะครับเนาะแล้วก็ อาจจะดูเหมือน ขี้ริ้วห่อทองครับก็มีครุภัณฑ์ที่เขาจะได้รับการสนับสนุนอยู่ มาใหม่นะครับแล้วก็ รองรับ หลักสูตรใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะไฟฟ้านะครับก็จะ ได้มีการพัฒนาหลักสูตรเป็น เสริมความแข็งแกร่งนะครับเพื่อมันตอบสนองครับ การพัฒนาประเทศและก็เทคโนโลยีครับก็ อาจจะมีหลักสูตร ยานยนต์สมัยใหม่นะครับก็ ยินดีนะครับต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญคือ ทุกสาขานะครับก็ยัง มีอาจารย์หนุ่มๆนะครับมีคุณภาพ ทุกหลักสูตรเลยนะครับซึ่งอาจารย์ของเราเนี่ย ผมเชื่อมั่นว่า ข้อดีของเชียงรายก็คือมีอาจารย์ที่ ยัง เป็นคนหนุ่มแน่นครับผมหนุ่มแน่นแล้วก็มีความสามารถแล้วก็ ดูแลนักศึกษาใกล้ชิดครับ รับรองใกล้ชิดแน่นอน
ก็วันนี้นะครับ ขอบคุณห้องชานะครับ ตี้อนุเคราะห์สถานที่นะครับผม ต้องขอบคุณอาจารย์เพลินนะครับผม อ้ายเพลินของน้องๆ
ครับผม
ตี้อยู่ราชมงคลล้านนานะครับผม ตี้มาเสวนาในวันนี้กับเรื่องเล่าจาวเทคโนนะครับผม ถ้าอย่างนั้นนะครับ เรื่องเล่าจาวเทคโนในวันนี้นะครับ คงต้องลาไปก่อนนะครับ แต่อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์นะครับผม ช่อง Don Explorer ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการตามหาคอนเทนต์ดีๆ ให้กับเพื่อนๆต่อไปนะครับ Don Explorer สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs>